ไม่แล้วไมแล้วน้อพี่ไปน้พี่เขาไปร้าิวิวไหนล่ะน้องอ่ะพี่อยูนี่มามาไปาไปได้วยน่ไปอออเอ๊ะ ฟันเต้าเสร็จไหมเอาอ่ะฟันใครพี่แกนด้วยเฮาเอาแล้วเลดี้ทูเพย์ไป go เฮ้ย้ลอ่า้นน้กวนี่คนเยอะแยะยิงเลยเล่าเลยยิงเลยยิงเลยเล็ว ơi nhìn nhăn nhìn à, bay đâu cá miếu bay Tú me debes algo y lo sabes Conmigo ella se pierde No le rinde cuentas a nadie 雨 marriages timing เล่าไม่เยิน